แม่ไปไหนละ ไปหาละ ดอกงามเฮงจ้า
พ่อแม่พี่น้องน้องอิ๋วพออีกแล้วครับ
อืมระวังเหยียบเด้อตากล้องเด้อ
โอ้ยใส่แนมบ่เห็นเลย
ช่วงนี้ แม่นนั่นนั่น มาเลิกมาทางนี้อย่าไปทางนั่นก็พอ
<laughs> ย่านเหยียบ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีครับ
ช่วง
สวัสดีจ้า
ช่วงนี้ก็จะได้พาพี่น้องเก็บเห็ดรัวๆพ่อพี่น้องจ๋าอันตอนกลางเวนหาน้องอยู่เปิดรับออเดอร์ส่งของแพ็คของให้พ่อแม่พี่น้องกลางคืนมาเลาะหาพ่อพี่น้องจ๋าเวลานอนมื้อนึงกับประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะพ่อพี่น้องจ๋าก็มีรับงีบมั่งอย่างมั่งแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าเฮ็ดกำลังออกน้องอิ๋วนอนบ่รับพ่อพี่น้อง
ช่วงกอบโกย
กบโกยกบกบโกยไปนะกอบโกยพ่อพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเยอะไปเบิดเลย
เยอะอีกเลย
นี่
เบิ่งข้างหน้านี่แนมโอ้ย
นี่จ้ะโอ้ ขาวเต็มไปหมดเลยดอกสวยมากเนี่ย ดอกมันสวยอ่ะพี่ฟิล์มเหมือนใกล้ๆก็ได้จ้ะนี่คนทางกูก็ได้นะแม่กู นี่จ้ะขาวเต็มไปหมดเลยเนาะ ภาคพุ่นก็มีอีก มามางัดกันเลยนั่นบ่หลายแต่ว่างานแฮง เลาะกันไปเรื่อยๆนั่นแหละจ้ะ พี่น้องจ้ะ ลุยกันเลย
แม่เก็บอยู่ห่างๆเด้อ
อืม
โอเค
ตัวที่มันกระจายออกมาข้างนอก
เบิ่งดอกน้อยๆแนมมานี่บ่เห็นเลย
สำนี้ละ พี่ฟิล์มเราบ่เห็นน้องอิวเห็น
<laughs>
เอออย่าพยาเหมารวมนะฉันเห็นนะ กลางคืนยิ่งเห็นดีจ้าสะท้อนไฟเลยล่ะ โอ้ยน้อย หืม โอ้ยทำไมพี่น้องจ๊ะ อืม โอ้ย ยาวไปเลยปะ
ยาวเลย
หัวกระสุนแบบกระสุนกระสุนถึงรุ่นนี้ทะลุ ลวง แหลมแหลมสนุก
ดอกแบบนี้แล้วแกงแซ่บ
ว้าว
โอ้
ติดราก
บ่ลงเลย
อะไรสักอย่าง อือหือ แม่ไปไหนละ ไปหาแล้วบอก อุ้ย เปิด ดอกงามแหงจ้า เก็บไว้ซุ่มให้เสียงด้วยพ่อพี่น้องจ๋า เก็บกัน ฮะเอานี่กัน จะได้บัดขึ้นไปพุ่นจะได้ บ่เหยียบพุ่น เห็ดหักมีทุกไซจ้ะโตบานก็มีโต น้อยก็มี
บ่พ้นดินก็มีเนาะ
แม่น มาอีกก็สิขึ้นอีกอยู่ดอกจ้ะมือใหม่ ถ่ายรูป มาดูกันเลย ยาวๆ
งัดทีเดียวเก็บทีเดียวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดหมูนี่ขาบ่ค่อยยาว
อีกแล้วอีกแล้ว
เจอเห็ดอีกแล้วแต่ว่ามีโอ้ยเธออยู่อยู่ตรงนี้นะเธออย่ามาเกินเห็ดแม่เอามาเสียบซอยกันมาสิบังพ่อแม่พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นนี่จ้ะไผ่จำได้เนี่ย
เพิ่นซี
เพื่อนเป็นหมาเฝ้าสวนเด้อพี่น้องจ๋ามาสวนเพื่อนอีกแล้ว
สวนเพื่อนอีกแล้ว
แล้วเบิ่งหมาเฝ้าโจรเอาเอาเอา
อันนี้มา ลุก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 
เอา
ลุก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 
แม่เพื่อนเหยียบเห็ด
ลุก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 
เอาเอา
เอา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 จะเล่นท่าหลอกล่อท่า
เอา ไปพี่น้องฟ้าเก็บเอาตะกร้ามาน้องอิ๋วเนาะ
เอ้า
มันจะไปเหยียบเดี๋ยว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 
พ่อพี่น้องจ๋า เบิ่งนี่มันบานเต็มเลย
มัน อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
หมูนี่ หมูนี้ก็จะบานเอาดิบอลตกบาน
เอา ห้วยห้วยห้วยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ ลุกไหนเหยียบเลย
พ่อแม่พี่น้องทั้งจูมทั้งบานมือนี่ มีทุกไส้อีหลีโตพ่นดินหาตัวพ่นดินก็มีโตบานก็มี
อย่าลุกอย่าลุก
ยับยับมาใกล้ๆแล้วไม่เห็นบ่
ฉันก็ไม่สนิทเธอเท่าไหร่นะ
นี่ แล้วดูดูเธอสิฉันต้องรีบเนี่ย ตรง
อย่า อย่า
เบิ่ง นี่จ้ะ
อุ้ยสวยมูนี่
จุ่มก็มี
ในป่าเนาะ
นี่ นี่นะ เต็มเลย มาอยู่เนมมาขาวจั๊ว บาน แต่ดอกใหญ่มาก ดอกบานก็คือ ลวกฟิตอย่างเดียวจ้ะเก็บเอาคือเก่า ดอกบานน้องอิ๋วบเอาขายาวเด้อ อึ๊บ เรียบร้อยจ้าปล่อยได้เลยแม่ อุ้ยสวยมากเบิ่งขา นี่ขาขาวๆแบบนี้เลย ว้าว <laughs> ไป